จะหมด
แล้วประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธแต่การต้องมาเสียเงินค่าส่วยให้อิสลามทั้งหมดเนี่ยเราก็เจ็บปวดอยู่แล้วอยู่ๆเราต้องซื้อของแพงขึ้นแล้วปรากฏว่าไม่เสียภาษีอีกเนี่ย20 กว่าปีผ่านมาเนี่ยเราเจ็บปวดมากครับถึงต้องการให้เคลียร์ว่าสรรพากรทำอะไรอยู่
เราเสียแวต 7% แล้วก็บวกเรื่องอะไร 10% หรือเปล่า
พวกนี้เขามาอาศัยเราเขาใหญ่กว่าเราไปยังไง เขามีกฎหมายอะไรฮะ
ให้เขา
สร้างชาติแผ่นดินให้เรา
เรา
เราต้องถือว่าเขาเป็นกบฏนะ
ถ้าไม่ทำอะไรทำไมเขามาอยู่เหนือรัฐกฎหมายไทยอ่ะ
คือพวกเราตอนนี้เราจะเอากฎหมายมาเล่นตรงนี้ พวกนี้จะโดนเราจับ แน่นอนนะ
คือไม่น่าเชื่อว่าสรรพากรจะปล่อยปละละเลยได้ขนาดนี้
ครับ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ปล่อยปละละเลย
มันสูญเสีย
คุณเอาเวลาไปเฝ้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะ แปลกไหม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไป
ครับ มันสูญเสียผลประโยชน์ของชาตินะ
เราแน่นะ
ของพวกเราได้ประโยชน์ส่วนฝ่ายเดียว
เข้าใจน้องมารับ
ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะว่าภาคส่วนติดตามอยู่ก็ติดตามมาทั้งประเทศนะฮะตรงไหนต้องตามเลย
ว่าเจ้าของประเทศ
หนังสืออยู่นี่หนังสืออยู่นี่
ตัวจริง
อันนี้เป็นหนังสือสิ่งที่ส่งมาด้วยเอกสารชุดนี้เนี่ย
กลัวอะไร กลัวทั้งประเทศ ตลกมากเลย
เรื่องใหญ่อย่างนี้มันต้อง
เขาให้ทำหน้าที่ครับอยากให้สรรพากรทำหน้าที่ครับ ไม่เป็นไร
ได้เรื่องต่อไปแล้ว
เขาโค่นที่ไง ใช่เขาโค่นที่
แล้วที่บอกว่าสรรพากรได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้ตรวจสอบอยู่นี่คือของที่หน่วยงานนะฮะ
กองสำรวจธุรกิจนอกระบบ
กองสำรวจธุรกิจนอกระบบนะครับขอความรู้นิดนึงฮะอย่างที่เคยตรวจสอบอยู่เนี่ยพอรู้ไหมว่าอย่างเช่นอะไรแล้วเรา ต้องเสียภาษี
นี่เป็นรายละเอียดของการตรวจสอบ
ของที่กองเลยนะ
ผมก็ไม่ต้องเชื่อ
ไม่เป็นไรครับ
พูดต่อหน้าคนเยอะเลยนะ
ได้ครับเป็นสิทธิ์
โกหกนะถือว่าโกหกนะ24 ปีไม่รู้เรื่องเนี่ย
จะชับเวลาครับเพราะว่า9 เดือนแล้ว
24 ปีไม่
จะได้ไม่ตรวจสอบเลยครับ
ครับ
มันอยู่ได้ไหม24 ปีก็ เอาต่อไปหน่อย
น้อย
ภายใน1 เดือนแล้วครับ
ไปแล้ว
ที่เราหลัก
รัฐสภามาแล้ววันนี้
มีหนังสือสอบมาว่ากำลังตรวจสอบ
อะไรอย่างนี้ยังดีนะคือหนังสือกลับมาบอกว่าหน่วยงานไหนที่รับเรื่องแล้วที่เกี่ยวข้องแล้วตรวจสอบไป
ที่กองสำรวจธุรกิจนอกระบบกำลังตรวจสอบอยู่ค่ะแค่นี้ ก็ยังดีนะ15 วัน
คือให้ภาคชนรู้สึกว่า
การเคลื่อนไหว
มีความเคลื่อนไหวแล้ว
ไม่ใช่นิ่งแบบนี้
ไม่ถ้ากองสำรวจธุรกิจนอกระบบกำลังตรวจสอบอยู่แสดงว่าอิสลามนี่เป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะเป็นระบบธุรกิจไม่ใช่ศาสนาใช่ไหมถ้าอย่างนี้
เขาเป็นธุรกิจ
เข้าอยู่แล้วเข้าอยู่แล้ว
เขาไม่ใช่
เขาเก่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่ศาสนาหรอก
นัก
นักบอลก็มี ผมไปหน่วยงานไหนนะ
ไม่พวกนี้
พวกเราพูดตอบได้ทุกคน
แล้วอย่างนี้มันต้อง
เราจะมาเปิดที่ไทยให้ทางการไทย ให้เป็นชาติก็
ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมาย
เราบอกฮะตรงนี้เราจะยกที่เราจะจับเข้าไป
ขอได้
มาดูได้
เดี๋ยวถ่ายรูปกับหนังสือนี้ก็ได้
อันนี้เขาไม่อยากศาสนา
ครับคุณมีอะไรจะถามที่ไหมครับเผื่อเราจะร่วมมาที่ตอบได้ก็สะดวกใครมีคำถามนี้ที่น่าจะ
แล้ว
เรียกว่ามีอะไรจะถาม
ก็อิสลาม
คุยกัน
พูดคุยกันครับ
รอบดูกัน
ก็ขออนุญาต
คือ
เพื่อไหน
ต้องขออนุญาตค่ะว่า เราไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้
ได้เลย
เป็นผมมีมาตรการเฉย
ใช่ค่ะเพราะว่า รับผิดชอบในส่วนของงานการ
ก็ขอฝากที่ฝากคำที่ถามที่ถามต่อ
รับข้อมูลแล้วก็ไป
ครับดีนะ เรา ตอนนี้เราใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญปวงชนชาวไทยแล้ว
สำเนาขอสำเนาที่ให้สำเนาไปเรื่องสำเนาอยู่
แล้วอย่างเขาเก็บ อยากทราบว่าเขาไม่ได้จ่ายภาษีอย่างเงี้ยเขาไม่คิด
มีคนกลัวอะไรกลัวอิสลามกลัวมากเลย
ต้องในรายละเอียดด้วยว่า
กลัวทั้งประเทศ
ภาษีอะไร
ตำรวจทหารอะไรกลัวกันหมด
ไม่ต้องติดตามมาแต่เขาไม่
เขาเป็นใหญ่ที่ไหนไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย
ภาษีรายได้
เขาถูก
เขามีรายได้เขามีรายได้
เขามีรายได้
เรียกค่าธรรมเนียม
ให้หน่วยตรวจสอบกำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะถึงจะทราบค่ะเพราะเรามายื่นคำอยู่แล้วก็ไม่ได้
9 เดือน
มันต้องมีกำหนดการอะไรบ้างค่ะเพราะว่าตรงนี้คนไทยทั้งประเทศเดือดร้อนมาก
ให้คนไทยทั้งแผ่นดิน
แล้วอย่างอะไรอ่ะอาหารหมาอาหารแมวมันจำเป็นต้องเป็น
ประเทศเรา ให้เจ้าหน้าที่ด้วย
เราจะรักอิสลาม
เดี๋ยวขออนุญาตลาไปเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
ได้